มาจ้ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันกับยายนี่ค่ะ มื้อนี้ยายนงกินนี่ค่ะ ต้มกระดูกเป็ดไหม เพราะว่าลาบ เอาเนื้อไปลาบหมดแล้วก็เหลือแต่กระดูกนี่ค่ะ เป็นต้มก็นัวนัวพี่น้อง โดนๆได้กิน นัวนัว ลาบหมดแล้ว ลาบหมดแล้วก็เหลือกระดูก มื้อคืนนี่ค่ะ มื้อคืนนี่ลาบเป็ดเนาะ นี่ค่ะ วันนี้ก็เหลือแต่ต้มกระดูก ยายนงก็เลยเอามาอุ่นกินพี่น้อง อุ่นกินบ้านเฮาแบบนี้แหละค่ะ ว่ามันก็บ่ได้บูดได้เน่าเนาะ เฮาก็มาอุ่นกินได้เนาะ มื้อคืนนี่ นี่ ยายนงก็มาอุ่น นี่ อุ่นต้มเป็ด เนื้อลาบ เนื้อเอาไปลาบหมดแล้วก็เหลือกระดูก เหลือกระดูก มันโตใหญ่ใหญ่พี่น้อง มันโตใหญ่ใหญ่นี่ ยายนงก็เสียดายเนาะ มันกินได้อยู่ ยายนงก็เลยเอามาอุ่นกินค่ะ มาเด้อ นี่กับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งบ้านเฮานี่แหละค่ะ นี่ตำบ้านๆเฮานี่แหละค่ะ คิดอยากใส่อันนี้เฮาก็ใส่ไป คิดอยากกินอันใดเฮาก็ใส่ไปเนาะ นี่ตำบักหุ่ง กินกับตำบักหุ่ง ลวกผักค่ะ มื้อนี้มีลวกปีกล้วย ปีกล้วยก็ใหญ่ใหญ่นะ ปีกล้วย แล้วก็ผักบุ้งแดง ผักบุ้งแดง ผักบุ้งนา นี่ค่ะ แล้วก็กะหล่ำ นี่ค่ะ ปีกล้วย ตำกินก็รู้แล้วก็เลยเอามาลวกกินกับตำบักหุ่ง นี่ ปีกล้วย กะหล่ำ ผักบุ้ง อาหารบ้านๆเฮานี่แหละค่ะ อาหารพื้นบ้านเฮากินตามพื้นเพ บ้านๆเฮากินตามพื้นเพ กินตามทุนที่มีนี่แหละค่ะ กินตามต้นทุนเฮา มีอันใดเฮาก็กินไปอันนั้นน่ะเนาะค่ะ บ่ต้องไปซื้อไปหาอันนี้หรอกค่ะ หาก็อยู่ในสวนนี่แหละผัก นี่ค่ะ กับข้าว กินกับข้าวสวยมื้อนี้ค่ะ กินกับข้าวเจ้า นี่ยายนงกินกับข้าวเจ้า มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันพี่น้องค่ะ แซ่บแซ่บ มาค่ะ มีแค่นี้แหละค่ะ กับข้าวบ่หรูบ่หรา บ่มีกับข้าวหรูหราดอก มีแต่กับข้าวบ้านๆเฮา กับข้าวพื้นบ้านเฮาเนี่ยแหละค่ะ แบบนี้แหละค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวกับยายนงนะคะ นัวๆเด้อค่ะ เห็นแบบนี้นัวๆนะคะ ยายนงก็พามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะ กับข้าวแต่ละมื้อแต่ละคาบ นงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ